สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราคุยถึงเรื่องคนไต้หวันที่นี่ไต้หวันภาคหนึ่งไปแล้ว ซึ่งข้อมูลตรงนั้นอาจจะเป็นข้อมูลที่คุณสามารถที่จะหาทางเน็ตได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงอัตลักษณ์ของคนไต้หวันกัน ถ้าคุณเคยได้ยินคำ สุภาษิตของไทยที่เรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทอง คุณรู้จักกับคนไต้หวัน คุณจะรู้ว่าคำว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนั้นหมายถึงอะไร ฉะนั้นการที่เราจะดูว่าคนไต้หวันเป็นคน คนไหนมีเงิน คนไหนไม่มีเงินนั้นไม่สามารถที่จะดูจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าไม่สามารถที่จะดูจากรถที่เขาขับได้ เพราะคนไต้หวันชอบขับมอเตอร์ไซค์ โดยนิสัยของคนไต้หวันแล้วนะคะ จะเป็นคนที่ปากหวาน ชมเก่ง ชมทุกอย่าง แต่จริงใจหรือเปล่านั้นอีกเรื่องนึงนะ ถ้าคุณโชคดีคุณได้ไปอยู่บ้านที่มีเพื่อนบ้านข้างเคียงเป็นอาอีอาม่าอาเปอะไรพวกนี้นะคะ คุณก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่สอดส่องดูแลวิถีชีวิตของคุณอย่างดีนะคะ บางครั้งการ สอดส่องดูแลเอาใจใส่ มันก็เป็น เส้นบางๆระหว่างคำว่าสอดรู้สอดเห็นกับคำว่า เสือเอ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 อเหมือนกัน การใส่ใจในคนรอบข้างเนี่ยเป็นนิสัยหลักของคนไต้หวันเลยนะคะ โดยเฉพาะคนขับแท็กซี่บางคน เวลาที่คุณ นั่งเข้าไป ขึ้นไปบนรถของเขานะคะ เขาก็จะกลัวว่าคุณจะเหงา เขาก็จะเลยถามคุณว่าคุณเป็นคนประเทศไหน ถ้าคุณไม่ตอบเขาก็จะเริ่มทายกับคุณว่า คนอินโด คนเวียดนาม คนไทย คนฟิลิปปินส์ คนไต้หวัน ยิ่งถ้าคุณไม่พูด เขาก็จะยิ่งหา ข้อมูลในการที่จะมาถามคุณ เพื่อที่จะให้คุณพูดคุยกับเขา เพราะเขากลัวว่าเราจะเหงาเวลานั่งรถไปกับเขานั่นเอง แต่เคยถามกูไหมว่ากูอยากคุยหรือเปล่า สำหรับการทำงานกับคนไต้หวันนั้น คนไต้หวันจะผิดถูกก็จะพูดตรงๆ พูดหน้าที่ประชุม พูดจบก็คือจบ จะไม่ค่อยมีการเก็บมา เอ่อ ข้างหลังนู่นนี่นั่น แล้วก็จะไม่มีลักษณะที่ว่า เออไม่พูดเก็บไว้ แล้วก็คือสร้างความ แค้น สร้างความกดดันให้ไม่มี สำหรับการทำงานกับคนไต้หวันก็คือสามารถที่จะทำงานร่วมงานได้ด้วยดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี และก็ เอ่อโดยภาพโดยรวมแล้วจริงๆแล้วคนไต้หวันก็เป็นคนที่น่ารักกันนะคะ จิตใจดี อันนี้คือภาพลักษณ์ของคนไต้หวันในมุมมองของดิฉันผิดถูกประการใด อันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ เพราะว่าเท่าที่เราเจอมาคือเป็นแบบนี้จริงๆ จริงๆคนไต้หวันไม่ได้ เอ่อ เขาพูดว่าไงอ่ะ เขาก็คือไม่ได้แบ่งชนชั้น วรรณะนะคะ สำหรับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกัน เขาก็คือให้ความเคารพ ไม่ได้มีแบบเหยียดมากขนาดว่าเฮ้ยมึงคนต่างชาติอะไรเงี้ย เหมือนเราเหยียดคน พม่าคนลาวอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีนะจ๊ะ และนี่ก็คือไต้หวันที่นี่ไต้หวันภาคสอง รอติดตามภาคสามนะจ๊ะ ว่าเราจะพูดถึงเรื่องใดบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ